เรเว่รุกตลาดลักชัวรี่ NEV เต็มรูปแบบ เปิดตัว Denza D9 มาพร้อมนิยามใหม่ของความหรูหราผสานนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน บริษัทเรเว่ออโตโมทีฟจำกัด ภายใต้กลุ่มธุรกิจเรเว่เปิดตัวแบรนด์ DENZA ยนตรกรรมพลังงานใหม่ในกลุ่มธุรกิจ BYD ที่นำเสนอนิยามใหม่ของความหรูหราให้กับทุกการเดินทาง เจาะกลุ่มผู้บริโภคในตลาดระดับบน ด้วยดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์เทคโนโลยีล้ำสมัย พร้อมขุมพลังของนวัตกรรม ที่ตอกย้ำจุดยืนด้านความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อเสริมสร้างโลกที่ยั่งยืนให้กับทุกคน พร้อมทั้งเปิดตัว Denza D9 โมเดลแรกอย่างเป็นทางการสำหรับตลาดประเทศไทย มาพร้อมกับสมรรถนะจากมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดถึง 275 กิโลวัตต์ และแรงบิดสูงสุด 470 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยพลังจาก BYD Blade Battery ขนาด 103.36 กิโลวัตต์อาวให้ระยะทางวิ่งสูงสุด 580 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC โดยสามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ได้ภายใน 6.9 วินาที ซึ่งการประกาศราคาขายในครั้งนี้ทางเรเว่ได้แนะนำ 2 รุ่นย่อยด้วยกัน ได้แก่ Denza D9 Performance All Wheel Drive และ Denza D9 Premium โดยทางเรเว่นั้นเชื่อว่า Denza D9 นี้จะไม่เพียงมอบประสบการณ์อันเป็นเอกลักษณ์ และความมั่นใจให้กับทุกการเดินทางเท่านั้น แต่จะเป็นการพลิกโฉมวงการยานยนต์ลักชัวรี่อเนกประสงค์ในไทย พร้อมกับสร้างความคึกคักให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ส่งท้ายปีอย่างแน่นอน